สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่เกาะกลางน้ำหรือว่าห้วยน้ำคำจังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศของงานวันเด็กจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งจัดที่ เกาะกลางน้ำหรือว่าห้วยน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะครับ เป็นที่ตั้งของอควาเรียมนะครับอควาเรียมศรีสะเกษนั่นเองครับ บรรยากาศก็คึกคักทีเดียวนะครับรถจอดสองข้างทาง เต็มทั้งสองฝั่งนะครับ งานวันเด็กศรีสะเกษ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศของงานวันเด็ก จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งอยู่ที่เกาะกลางน้ำนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศข้างในกันนะครับ ว่ามีงานอะไรบ้างนะครับสำหรับวันเด็ก ของเทศบาลเมืองศรีสะเกษครับ โอ้โหบรรยากาศคึกคักทีเดียวครับ ผู้คนก็หอบลูกจูงหลานมาเที่ยวงานวันเด็กของเทศบาลเมืองศรีสะเกษนะครับ อยู่ที่ นี่ครับอควาเรียมศรีสะเกษนะครับ หรือว่าเกาะกลางน้ำครับ โอ้คนเยอะมากๆครับคุณผู้ชม นี่คือบรรยากาศของงานวันเด็กเมืองศรีสะเกษนะครับ คุณผู้ชมครับ โอ้โห คน เยอะจริง ๆ ครับวันนี้งานวันเด็กศรีสะเกษนะครับ อือหือ นี่คือบรรยากาศของงานวันเด็กจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่ง จัดอยู่ที่เกาะกลางน้ำหรือว่าอควาเรียมศรีสะเกษนะครับ คนเยอะมากๆครับ
นักฟุตบอลมาแล้วนักฟุตบอลนักฟุตบอล
ยาวลูกยาว
โอ้โห มีการเล่นคาเดียวด้วยนะคะงานนี้
ไหนก็ยาวลูก
นักฟุตบอลมาแล้วเอา ไม่เลยนะคะใจเย็นลูกใจเย็น
<laughs>